นี้เรามี สิ่งที่คนโบราณไม่ยอมหนีไปไหนนะครับ ให้ดูนะครับนี่ครับ แกจะถือ คุถือกระตา มานะครับ แกก็จะเดินตามทุ่งนา คนรุ่นใหม่ก็จะบอกว่า ไปยังไม่ย้าย ไปเสียบักหอย เสียบักหอยจังไดให้นั่นคือบ่มีหยังจักอย่าง เจ้าก็เสียกลับไปกับมาอยู่หัน นี่ครับ สิ่งที่แกทำนะครับ นี่ครับ นี่เพิ่งได้ครึ่งงานเองนะครับ เนี่ย สำหรับรถเกี่ยวนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยผมเดินเป็นหน้ากลับมาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ การใช้รถเกี่ยว ยายเฒ่าแกก็บอกว่าที่ทำเพราะว่า นึกถึงพระแม่โพสพจึงได้มาทำจึงได้มาเก็บนะครับ กลับ พอกลับขึ้นไป ยายเฒ่าใส่บังหอย บังหอย ได้สามลูกนะครับ แต่สิ่งที่ได้ในกระตา ในถังในกระแป๋งที่แกถือมาก็คือนี่แหละครับ รวงข้าวแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเก็บเกี่ยวเอง หรือ ใช้รถเกี่ยว เก็บเกี่ยวเองตอน ตอนที่เกี่ยวเองยังไม่มีรถเกี่ยวแกก็ทำเหมือนนี้เหมือนกันครับ คนแก่ เขาบอกว่า เป็นการระลึกถึงพระแม่โพสพ ต้องมาเก็บพระแม่โพสพขึ้นบ้านขึ้นเรือนด้วย นะครับ แต่รถเกี่ยวก็ได้เยอะนะครับ แต่บางที่ก็จะมี อา อาชีพหลายอาชีพนะครับ คน ที่เขาไม่มีข้าวกินนะครับ เขาก็จะถือกระสอบมาหาเก็บนี่ครับ มันก็จะเป็นรวงใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ เกี่ยวก็เหมือนกันครับ ก็จะมีอยู่บ้าง แต่เล็กน้อยนะครับ งานหนึ่งก็จะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรวงใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ แกบอกว่า มาเก็บพระแม่โพสพขึ้นบ้านขึ้นเรือนนะครับ นี่ครับ เอ๊ะทำไมผมถึงเป็นคนโบราณจังเนี่ย <laughs> ก็ยังไงล่ะครับ เราทำ เราหันกลับมาสู่วิถีชีวิตชาวนาเราก็ต้อง เอาให้หมดสำหรับ เรื่องวิถี ของการ เป็นอยู่การทำนานะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครึ่งงานก็เกือบจะครึ่งกระสอบแล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับ ครึ่งงานนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เอาเก็บไปเรื่อยครับ ไปครับแดดร้อนครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะร้องไห้ <laughs> ให้ดูว่านี่แหละคือวิถี ของคนโบราณ เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จแกทำไมถึงไปตากแดดตากอะไรอยู่กลางทุ่งนา ตามทุ่งนานะครับ เพื่อเก็บรวงข้าว แกเก็บขึ้นไปบางทีแกก็ยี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  แล้วก็ห่อผ้าขาว นะครับ ไปไว้ หิ้งพระอะไรประมาณนี้นะครับ แบ่งเล็กน้อยไปไปหิ้งพระ กราบไหว้บูชาพระแม่โพสพนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เราก็ กลับมาเป็นคนแก่ที่ อยากเรียนรู้วัฒนธรรม อยากเรียนรู้ การทำเกษตรแบบวิถี บ้านๆเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้แต่วิธีการอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง ก็ว่าไปครับ เป็นเรื่องของการ ทำที่อาจจะทันสมัยขึ้น นะครับนั่นคือวิธีการ แต่วิถี ก็คือวิถีครับ เอาละครับบนมากเดี๋ยวข้อหาว่า อะไรก็ว่ากันไปครับไปครับ แค่นี้แล้วครับนี่ครับ ดูทีครับ เก็บแค่นี้ได้ครึ่งกระสอบนี่ได้กินอีกเกินหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับเนี่ยครับ ที่หล่นนี้ครับได้เป็นกระสอบหนึ่งนี่กินได้เป็นอาทิตย์นะครับนี่ ไปครับ เลิกบ่นเถอะ <laughs> จัดไป โอ้แต่ก็ยังเห็นอยู่ครับ แต่รวงใหญ่ๆเลยครับไปครับ